สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู การพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ ท่านผู้ชมครับวัวตัวนี้นะครับเป็นวัวไทกี้ของจริงครับ ไทกี้ของจริงเลยนะครับ แต่ว่า คุณลุงเขาซื้อมา ซื้อในขณะที่ท้องครับ ดูลูกเขาสิครับท่านผู้ชมสวยไหมครับ อันนี้คือเกิดจากการนำพ่อชาโลเล่นะครับมาผสมครับ จะได้ลูกออกมาสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้วัวพื้นเมืองนะครับเพิ่งคลอดลูกมาได้ประมาณ10วันครับท่านผู้ชม10วันดูสภาพลูกของเขานะครับโอ้โหสวยงามครับ และที่สำคัญได้ลูกเพศเมียด้วยนะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ย เฉพาะ ตัวแม่ของเขานะครับซื้อมาในราคา 24,000 บาทครับ 24,000 บาทนะครับตอนนี้ทั้งแม่ทั้งลูกนายฮ้อยเขาให้มาแล้วครับ30 กว่าแล้วครับ 30,000 กว่าบาทนะครับคู่นี้ซึ่งลูกของเขาสวยงามนะครับสีสวยนะครับ เนื้อหนังแข้งขาดูหางใหญ่มากครับ เห็นไหมครับคือการพัฒนา สายพันธุ์วัวถ้าหากว่าวัว แบบบ้านๆแบบนี้นะครับนำพ่อพันธุ์ดีๆพ่อพันธุ์สวยๆมาใส่นะครับก็จะได้พันธุกรรมที่ดีมากยิ่งขึ้นไปนะครับ สวยงามมากมายครับคู่นี้ตัวนี้นะครับ แม่แบบนี้ให้ลูกแบบนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าสวยไหมล่ะครับสำหรับมุมมองของผมถ้าได้ลูกแบบนี้ควรเก็บครับเหลี่ยมตัวสวยนะครับ สามารถที่จะ เพิ่มมูลค่าให้กับ แม่ของเขาได้จากแม่ บ้านๆราคา20กว่านะครับสามารถเพิ่มมูลค่าเป็น30กว่าได้นะครับขนาดนายฮ้อยที่เขาซื้อราคากดราคาของชาวบ้านแล้วนะครับยังให้30แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าราคาท้องตลาดโดยทั่วไปไม่น่าจะอยู่นะครับเพราะว่านายฮ้อยเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อถูกกว่าราคาท้องตลาดประมาณ 3,000 ถึง 5,000 อยู่แล้วครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางในการพัฒนาวัวแบบบ้านๆนะครับถ้าหากว่าเราผสมเทียมผสม พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับพ่อพันธุ์ที่ดีๆเลือกพ่อพันธุ์หน่อยนะครับก็จะได้ลูกที่สวยสดงดงามนะครับทำให้ วัวของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเป็นบราหมันลูกผสมครับ ตัวนี้ก็ท้องแล้วนะครับประมาณ8เดือนนะครับ8เดือนกว่าแล้วครับก็ใกล้จะคลอดแล้วนะครับเป็นวัวของคุณลุงที่รู้จักกันนะครับวันก่อนเคยคุยกันนะครับอันนี้มีโอกาสก็เลยนำมาถ่าย คลิปอัดวิดีโอให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ อย่างในพื้นที่นี้นะครับ ลุงเองก็ เป็นคนในหมู่บ้านที่ห่างจากที่นี่ประมาณสัก 3-4 โลนะ5 โลเลยอะครับ แล้วก็นำมาผูกมามัดมาล่ามไว้ในที่ของเอกชนนะครับ ซึ่งเป็นที่รกร้างนะครับ เดิมทีเขาทำเป็น สำนักงาน ขายนะครับ ตอนนี้เขาทิ้งร้างไว้นะครับ ลุงเขาก็มาอาศัย พื้นที่แถบนี้แหละครับ เอาวัวมาผูกมามัดมาล่ามไว้นะครับ อาศัยเพิง พักไว้นะครับ เป็นบรรยากาศครับ นะครับ พื้นที่มันก็จะโล่งๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆ โดยที่ชาวบ้านก็เลี้ยงนะครับ2ตัว3ตัว4ตัวประมาณนี้แหละครับ ครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับนำมาพัฒนาสายพันธุ์ นะครับ เป็นแนวทางที่ผมมองว่า ถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าวัวก็ต้องพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เพื่อพัฒนาพันธุกรรมครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์หนานต่อยพบกันแต่เพียงเท่านี้ฝากติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่องอาจารย์หนานต่อยสายกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม